รีวิวหูฟัง Lenovo ThinkPad X สิบห้า Pro ค่ะทุกคน นี้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้นอกจากดีไซน์สวยแล้วก็ยังตัดเสียงรบกวนได้ดีด้วยค่ะ ตัวนี้ใช้งานต่อเนื่องได้ สาม ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการตัดเสียงรบกวนของเจ้าหูฟังตัวนี้กันนะคะ อันนี้คือออกเดินออกมาข้างหน้าถนนนะทุกคน แล้วก็คือปกติอะเวลาที่มันมีรถผ่านไปผ่านมาเสียงมันจะดังแบบดังเข้าไปในบ้านเลยนะ ตอนเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะมารอกันว่าจะมีรถผ่านมาไหมนะทุกคน แล้วก็เราจะมาดูกันว่าจะมีเสียงรถเนี่ยแทรกเข้ามาในนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ตอนนี้รถมาแล้วนะทุกคน นี่ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เสียงรถมาอีก ถ้าวิ่งเร็วๆก็จะดังชัดหน่อยเสียงรถ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววิวจะไปอัดให้ดูนะคะว่าถ้าไม่ได้ใส่ไมค์แล้วเสียงที่หน้าท้องถนนปกติเนี่ย มันจะดังประมาณไหนที่จะเข้าไปในโทรศัพท์ค่ะ
อ่ะ อันนี้จะเป็นเสียงปกตินะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้เชื่อมบลูทูธแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ เนี่ย มันก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ใครจะตามกดที่ตะกร้าส้มตรงแคปชั่น